สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผม วันนี้นานาเกษตรนะครับจะพามาดูเสาวรสนะฮะ เสาวรสบราซิลนะครับที่นานาเกษตรได้เพาะไว้ที่ผมได้เพาะไว้นะครับแล้วก็ปลูกไว้ได้ประมาณ 7-8 เดือนครับผมลูกโตมากเลยนะครับเนี่ยนี่เวลาสุกเนี่ยตัวนี้สีเหลืองนะฮะนู่นน่ะหล่นเต็มเลย <laughs> นะครับผม ตัวนี้นี่ก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะฮะทั้งเสียบยอดทั้งอะไรนะฮะก็ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับเนื้อเยอะลูกโตนะครับ3ลูกโลนะครับตัวนี้3ลูกโลเลยเฉลี่ยนะฮะลูกใหญ่จริงๆแต่ลูกเล็กไม่สมบูรณ์เขาก็มี วันนี้ได้มาพามาชม เสาวรสแล้วเลย ก็เลยจะมาสอนนะครับสอนวิธีการผสมเกสรนะฮะ ผสมเกสรของเสาวรสนะครับ <coughs> มันมีวิธีผสมยังไงนะครับผมเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เลยเสาวรสของเราเนี่ยก็ จะใช้แมลงในการผสมเกสรนะฮะแต่การใช้แมลงในการผสมเกสรในบางพื้นที่ก็แมลงน้อยแมลงไม่มีเนื่องจากการใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็ ถ้าให้เขาผสมเองเนี่ย ผลเขาก็จะไม่สวยนะฮะก็มีสวยบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ สวยนั่นแหละแต่จะมีบางมันก็ไม่ 100% นะครับสำหรับลูกที่สวย นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูเลยอันนี้คือดอกเสาวรสนะฮะดอกเสาวรสของเรา ตัวนี้คือเกสรตัวเมียนะฮะเนี่ยเป็นขาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยฮะเป็นขา เดี๋ยวนะแป๊บนึง เป็นขา อย่างนี้นะฮะเป็นขานี่3ขานะฮะนี่ฮะ3ขานี่เป็นเกสรตัวเมียนะครับ เกสรตัวผู้อยู่ไหน นี่ครับนี่เลยตรงนี้ฮะ เป็นกระเปาะเป็นไอ้แผ่นบางๆเนี่ยแหละคือตัวเมียนะครับผมตัวผู้นะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีนะฮะ ใช้เกสรตัวผู้คือเกสรตัวผู้เนี่ยข้างใต้เขาเนี่ย มันจะมีผงเห็นไหมเนี่ยเหลืองๆเนี่ยนี่คือเกสรเขานะครับ เอาไว้ผสมพันธุ์ กับตัวเมียนะฮะตัวเมียอย่างนี้ ไม่ชัด นี่ฮะอันนี้เกสรตัวผู้นะมันจะมีผงอย่างเงี้ยมีเรนูนะครับผม เป็นสีออกเหลืองๆเห็นไหม อย่างนี้มีทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยเยอะเลยเกสรตัวผู้นี่ก็ จะมี1 2 3 4 5นะครับเกสรตัวเมียจะมี3ขา1 2 3นะครับเกสรตัวผู้นี่จะมี5นะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับ คือผมปลูกไว้10กว่าต้น เนี่ย10กว่าต้น พยายามนะครับใช้ เรนูนะครับเรนู เกสรตัวผู้เนี่ยจากดอกอื่นนะครับมาผสมอีกดอกหนึ่งจะดีมากๆเลยนะครับแต่นี่ผมทำให้ดูเฉยๆเพื่อความง่ายนะฮะใช้วิธีการทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยาก นะก็เอาคัตตันบัตเนี่ย เช็ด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 มันก็จะมีอะไรเหลืองๆมาเนี่ยไปป้ายที่เกสรตัวเมียนะครับป้ายเลยนะครับผม ป้าย ให้มันครบทั้ง3อันนะฮะ ให้มันครบทั้ง3อัน เพราะว่าปลายเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีเยื่อเหนียวๆอยู่ นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูใหม่ นี่ครับติดแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับง่ายๆ แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะต้องเอาเกสรตัวผู้เนี่ย จากดอกอื่นหรือต้นอื่นได้จะยิ่งดี มาผสมของตัวเมียอย่างนี้นะฮะ ป้ายให้ครบ3อันเลยนะครับผมแค่นี้นะครับเราก็จะได้ ผลที่มีลักษณะสวยงามตามสายพันธุ์ เกือบ 100% นะครับสวยงามเลยนะครับผมแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่า ดอกมันเยอะนะครับ ดอกมันเยอะ นะฮะ นี่ลักษณะของอันนี้ปล่อยให้มันผสมเองมันจะเป็นอย่างเงี้ยผิวก็จะเป็นไม่เรียบเท่าไหร่ไม่สวยเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะสวยนะครับผม อ่ะผมก็บอกวันวิธีการผสมเกสรเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้น ที่มันลูกสุกสวยๆ นี่ร่วงน้ำหมดเลยครับฝนตกเดี๋ยวผมลงไปเก็บเอา นะครับ เสาวรสบราซิล นี่ฮะ นั่นไงสุกละตัวนั้น นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ ตอนกิ่งเสาวรสดีกว่าเนาะนะครับผม อ่ะตัวนี้ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ดกมากเลยฮะตัวนี้ ปลูกมา 6-7 เดือนออกลูกออกผลมาหลายชุดละ นะผมผมจะทวนนะ วิธีการผสมเกสร ผสมยังไง อ่ะ ตัวนี้ตัวเมียเกสรตัวเมียตัวนี้เกสรตัวผู้ ข้างใต้เกสรตัวผู้เนี่ย เขาจะมีละอองเรนู อยู่ เนี่ยฮะเป็นเหลืองๆเนี่ย เอาของตัวผู้ มาใส่ตัวเมีย ให้มันแปะตัวเมียครบทั้งสาม ไอ้ก้าน นี่ฮะ ครบปั๊บพอจบ นะครับผมถ้าจะให้ดีเอาต่างดอกมาผสมใส่กันสลับดอกกันไปสลับดอกกันไปมันจะดีนะครับผม เพราะว่า ข้ามต้นก็ได้นะครับผมข้ามต้นจะยิ่งดีเลยนะครับผมแต่ การทำตัวนี้มันก็ลำบากนิดนึงคือว่ามัน เราทำค้างให้มันสูงมันก็ทำยากนิดนึงบางทีดอกออกข้างบนนู่นนะครับผมทำได้แต่ต่ำๆนะครับผมโอเคครับนานาเกษตรวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ง่ายๆครับผมง่ายๆง่ายๆ ประมาณ 2-3 วัน 3-4 วัน มันก็จะ เหี่ยวฝ่อไปไอ้ตัวเนี้ย พวกเนี้ยฝ่อกระเปาะไอ้ตัวนี้ เห็นกระเปาะเหลืองๆไหม เนี่ยตัวเนี้ยกระเปาะเหลืองๆเนี่ยตัวเนี้ยมันเจริญเติบโตเป็นเมล็ดเป็นผลแทน นะครับผมก็มันผสมเกสรกันแล้วกระเปาะตัวนี้ก็จะโตขึ้นเนี่ยกระเปาะตรงกลางเนี่ย สีเหลืองเนี่ย มันจะโตขึ้นเป็นผลนะครับผมโอเคครับผม อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนานาเกษตรก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ